วันนี้มาเที่ยว ที่ รีสอร์ทผู้ใหญ่ครุยนะครับ ตอนนี้กำลังจะเอา เครื่องหางยาวลงแพ นั้นแพไม้ไผ่นะครับ ผู้ใหญ่ดำเนินการเอง แล้วตรงนี้ก็ เป็น ของสกนะครับ แม่น้ำของสก ตรงนี้มีแขกฝรั่งสองคนกับแขกคนไทยสามคน นี่เป็นร้านอาหาร นะ แขก วี ไอ พี ด้วยเออ โอ้ ตรงนั้นข้างบนมีบ้านบังกะโลด้วยโอ้ มีต้นดูโต๊ะแล้วก่อนนะโต๊ะไม้เป็น ต้นๆเลยครับที่เนี้ย ไม้เป็นชิ้นๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ห้องครัว จะมี บ้านต้นไม้นะครับ บ้านต้นไม้ กอไผ่ ที่เดินลง น้ำ บ้านต้นไม้นะครับ น่าพักนะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศโอ้ต้นไผ่นี้อย่างร้อยเลยครับ โอ้ มาตรฐาน บังกะโลหนึ่งหลังสองหลังสามหลัง <coughs> บรรยากาศชิวๆ น่าอยู่มากดูต้นไม้แล้วก่อนครับ อืม ช่วงนี้เดือนธันวา หน้าหนาว อากาศดีมาก เย็นสบายลมเย็น มาเที่ยวกันนะครับเขาสกไม่ไกลจากภูเก็ตเลยขับรถสองสามชั่วโมงเองครับ ที่เดินลงท่าน้ำนะครับ อาหารพร้อมที่พัก เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูท่าน้ำกัน นี่ท่าน้ำ โอ้บรรยากาศเยี่ยมมาก นี่ครับ สัตว์ป่าเยอะแยะ ไม่รู้ตัวอะไรครับเสียง นะครับ ต้นไม้บ้านต้นไม้ แพไม้ไผ่บรรยากาศร่มรื่น ดูน้ำซะก่อนใสกิ๊บ โอเค ปีใหม่ก็มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆทุกคนพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย